อืม
เออ 50บ้านแล้วขอบคุณค่ะ
อุ้ย อุ้ย
ครึ่งทางแล้วค่ะ
50แล้ว
ครึ่งทางแล้วค่ะ ขอ100บ้านจริงๆวันนี้แม่ขอไม่เยอะเลยขอ100บ้าน
กดแล้วอุ้ยน่ารักมาก
กดแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นะ
ถ้าได้100บ้านวันนี้พี่แพรรี่อนุมัติแล้ว
ว่า
ถ้าได้ไปให้ร้องเพลงพี่แพรรี่อนุญาตแล้วอนุญาตแค่วงเดียวนะทุกคนจริง
ไปเลยไม่ได้มาเลยกดเลย
เพราะฉะนั้นกดเลย จริงนะโวที่อื่นมาขอพี่แพรรี่ไม่อนุญาตนะพี่แพรรี่วงนี้วงเดียวนะอันนี้พูดจริงๆเลยนะนี่
นี่สั่งแล้วโอนแล้ว
เออน่ารักมากขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอให้บ้านเสร็จไวๆนะอู้ชื่นใจมากคำนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้าใจกันขอบคุณที่เข้าใจกันมาแม่ขอบคุณมากๆเลยไม่ได้เอาไปไหนเลยนะทุกคนนะพึ่งได้กิน
บั
ร้องให้ฟังหน่อย
อะไรนะครับ
ผึ้ง น้อย ตัวหนึ่งนี
อะไรอ่ะ
้ บินหนี พิษภัยที่ผจญเอาเพลงผึ้งไงไม่เคยฟังเหรอ
ฝนร้องไม่เป็นใช่มันน่าจะเกิดไหม
ตายแล้วทุกคนผัวเราไม่ แฟนเราไม่
แม่ทุ่มเวอร์เออ
แม่พุ่มแม่พุ่ม
เอาแม่พุ่มเหรอครับ
ผึ้ง น้อย
โอ้ยซื้อแล้วโอ้โห
ตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ
อะไรอ่ะ
ต้องทุกข์
<laughs> คืออะไรอ่ะ
ต้องทน
อันนี้คือเพลงจริงใช่ไหมเนี่ย
ใช่เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน
<laughs>
ทุกคนกดตะกร้าเลยอีฟอร์ดไปเลยไม่ต้องมาช่วยขาย ไปไกล
ฝนไม่เคยฟังไง
อย่ามาขำ ทุกคนดู เพิ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัว อ่ะไปทุกคน
เขมจิรา
เมื่อกี้จับอะไรฮะจับอะไร
หึ
ไม่ได้จับอะไรเลย
จับอะไร
ตาดีขนาดนั้นเชียวไม่ได้จับอะไรอ่ะ ฉ่ำมาก หวานหวานเปรี้ยวๆแต่ดิฉันกินไม่ว่ากินมะยงชิดหรือว่ากินมะปรางอะไรอย่างเงี้ย ต้องมีเปรี้ยวนิดนึงนะดิฉันรู้สึกว่ามันเป็นผลไม้ที่มันต้องเปรี้ยวนิดนึง แต่ไม่ใช่แบบเปรี้ยวปี๊ดไม่ใช่น้ำต้องมะนาว ต้องหวานอมเปรี้ยวถึงจะอร่อย แต่เคยซื้อกินนะซื้อแบบตามร้านขายของฝากคือพักเลยคือจืดชืด ไม่กล้าซื้อกินเลยอันนี้ของเขาดีจริง